ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านหมอ ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสอง ถนนเทศบาล สิบห้า ตำบลบ้านหมอ อำเภอบ้านหมอ อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัดสระบุรี ห่างจากจังหวัดสระบุรีประมาณ สามสิบ กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอใกล้เคียงดังนี้ ทิศเหนือติดกับอำเภอหนองโดนและอำเภอพระพุทธบาท ทิศใต้ติดกับอำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทิศตะวันออกติดกับอำเภอเสาไห้และอำเภอพระพุทธบาท ทิศตะวันตกติดกับอำเภอดอนพุธ ด้านการปกครอง แบ่งเขตการปกครองออกเป็น เก้า ตำบล เจ็ดสิบเก้า หมู่บ้าน การปกครองส่วนท้องถิ่น แบ่งออกเป็นเทศบาลตำบล หก แห่ง องค์การบริหารส่วนตำบล สาม แห่ง ด้านเศรษฐกิจ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม รองลงมาคืออาชีพรับจ้าง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา กศน.เป็นพลังสร้างคนสร้างชาติด้วยศาสตร์พระราชา อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ดำเนินชีวิตด้วยความพอเพียง ปรัชญา สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ สร้างคนคิดเป็น เน้นการศึกษาตลอดชีวิต วิสัยทัศน์ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านหมอ เป็นองค์กรหลักในการจัดการให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชน เพื่อให้สังคมอยู่ดีมีสุข มีคุณธรรม นำความรู้สู่คุณภาพ ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บุคลากรของกศน.อำเภอบ้านหมอ จำนวน สิบสี่ คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการสถานศึกษา ข้าราชการครู หนึ่ง คน และพนักงานราชการ สิบสอง คน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านหมอ มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง และเป็นความรู้ที่ยั่งยืนมีประสิทธิภาพ และประสิทธิผล สู่การดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ของผู้เรียน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งชุมชนอย่างต่อเนื่อง และทำให้เกิดคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง โดยให้ความสำคัญและเชื่อมั่นว่า ถ้ากำหนดให้สถานศึกษาได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา ให้เป็นวิถีปฏิบัติของครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการบริหารจัดการสถานศึกษา การจัดทำหลักสูตร การจัดการเรียนการสอน และการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จะทำให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงได้อย่างถาวร ด้วยความเชื่อมั่นในหลักการที่ว่า หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้น เป็นสิ่งที่สามารถสร้างขึ้นได้ในสังคมทุกระดับ เพื่อที่จะได้นำสังคมไทยสู่สังคมอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน ซึ่งอุปนิสัยพอเพียงที่เกิดขึ้นในตัวผู้เรียน จะได้นำพาสังคมไทยให้เป็นสังคมที่มั่นคงและยั่งยืนต่อไป ผู้บริหารนำหลักการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โดยยึดหลักธรรมาภิบาล ภายใต้แนวทางของความพอดี ความมีเหตุผล และเตรียมตัวพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ มีการบริหารจัดการสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยปฏิบัติตนตามแนวทางและนโยบาย รวมทั้งปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างตามหลักของความพอเพียง คือหลักคิดและหลักปฏิบัติในการดำเนินงาน การตัดสินใจและการดำเนินการใดๆ จำเป็นต้องยึดทั้งสามหลักการพอเพียงทุกครั้ง เพื่อนำสถานศึกษาไปสู่ความสำเร็จ ในเรื่องของความพอประมาณ พอเหมาะกับสภาพของตน พอควรกับภูมิสังคม และใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า หลักการมีเหตุผล ต้องรู้สาเหตุ ปัจจัยที่เกี่ยวข้อง รู้ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในด้านต่างๆ หลักภูมิคุ้มกันในตัว เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ให้กับตนเองและสถานศึกษา อีกทั้งยังมีการขยายผลการขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชุมชน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่บุคลากร จัดทำโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อนำมาพัฒนางานและจัดการเรียนการสอนในรูปแบบการบูรณาการองค์ความรู้ ให้เข้ากับเนื้อหาสาระรายวิชาที่เกี่ยวข้อง มีการสอดแทรกเนื้อหา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่ไปกับการใช้คุณธรรมในการดำเนินชีวิตให้กับผู้เรียน พร้อมทั้งขยายผลสู่ชุมชนอย่างต่อเนื่อง มีนักศึกษาที่เป็นแกนนำในเรื่องการให้ความรู้ ความเข้าใจ เห็นคุณค่า รู้จักใช้และใส่ใจในเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้กับเพื่อนๆนักศึกษา รวมทั้งมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ภายนอกสถานศึกษา ร่วมอนุรักษ์ ฟื้นฟู รักษาขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงาม ให้อยู่คู่กับสถานศึกษาและชุมชนอย่างยั่งยืน พร้อมทั้งมีการพัฒนาตนเองและเพื่อนนักศึกษาที่เป็นแกนนำอย่างต่อเนื่อง ด้านคณะกรรมการสถานศึกษา มีบทบาทในการให้การสนับสนุนส่งเสริมสถานศึกษา ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการประชุมปรึกษาหารือ เพื่อหาแนวทางในการส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้ของครูและนักศึกษา โดยสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในกระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ด้านอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม มีการบริหารจัดการด้านอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา โดยมีแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่กศน.ตำบลทั้งเก้าแห่ง และเป็นศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบล ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ในการจัดกิจกรรมและสามารถใช้ในการศึกษาดูงานได้ ด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานภายนอก ชุมชนให้ความสำคัญ และสนับสนุนสถานศึกษาในการดำเนินกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนเกิดจิตอาสาอย่างมีส่วนร่วม ในกิจกรรมเพื่อสังคม และสาธารณประโยชน์ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น กิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กิจกรรมปลูกต้นไม้เพื่อลดโลกร้อน กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด การบริหารจัดการขยะ กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา โดยใช้สถานศึกษากศน.อำเภอบ้านหมอ และกศน.ตำบลทั้งเก้าแห่ง เป็นฐานในการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับชุมชนและหน่วยงานอื่นมาศึกษาดูงาน และถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์แก่ผู้ที่สนใจ โดยมีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทั้งเก้าตำบล หนึ่ง ศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริเกษตรผสมผสานข้าวปลอดสารพิษ ของนายนกแก้วสุกเกษม ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลตลาดน้อย เป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาดูงานเกี่ยวกับการทำไร่นาสวนผสมตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง สอง ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้านเกษตรผสมผสานของนางสมศรีอยู่สุข ตั้งอยู่ที่บ้านหนองถ่านใต้ตำบลหนองบัว เป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาดูงานเศรษฐกิจพอเพียง การทำเกษตรแบบผสมผสาน สาม ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงแบบผสมผสานของนายไพรัตน์มีสุข ตั้งอยู่ที่ตำบลสางโศก เป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้านการปลูกผักหวานผสมผสาน สี่ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้านการเลี้ยงไข่ไก่ของนางสุทธิวรรณนุพักษ์ ตั้งอยู่ที่ตำบลบางขโมด เป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเกี่ยวกับเทคนิคการเลี้ยงไก่ไข่ ห้า ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านดอนทองของนางดวงรัตน์ตลับเงิน ตั้งอยู่ที่ตำบลหอระเทพ เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับเกษตรผสมผสานการปลูกพืชผักปลอดสารพิษ หก ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ ด้านเกษตรผสมผสานของนางสาวผ่องศรีเชียงงา ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านครัว เป็นแหล่งเรียนรู้ ด้านการทำเกษตรผสมผสาน เจ็ด ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านหนองพานเรือ ของนางสาวปานีเขียวมณี ตั้งอยู่ที่ตำบลไผ่ขวาง เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกเห็ดฟาง แปด ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้านเกษตรผสมผสาน ของนางสาวสายฝนโคชรัตน์ ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกใหญ่ เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงด้านเกษตรผสมผสาน เก้า ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริด้านเกษตรผสมผสาน ของนางกันฤทัยรัศมี ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านหมอ เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงด้านเกษตรผสมผสาน